ย้อน ความสัมพันธ์ดีเจพีเคจากรักแรกพบสิ้นสุดที่ตอนใบหย่า เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนเสียดาย ออกมาประกาศแยกทางสิ้นสุดสถานะคู่รัก ด้วยการจดทะเบียนใบหย่าพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร พิธีกรชื่อดังและนางแบบสาวโยเกิร์ตณัฐชาบุญประชุม ที่คบหาดูใจและแต่งงาน รักกันมารวมทั้ง 12 ปี โดยเส้นทางของทั้งคู่ หากย้อนกลับไปฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเยอะมาก กว่าจะได้รักกันฝ่ายชายตามจีบอยู่นาน พูดได้เต็มปากว่าเป็นรักแรกพบ หลังคบหาสาดความหวานใส่กันสุดๆ งานแต่งจัดขึ้นอย่างโรแมนติกก่อนที่จะมีความจืดจางเข้ามาแทรกแซง รักแรกพบ ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกที่งานเดินแบบแห่งหนึ่ง โดยพีเคเป็นพิธีกรที่งานนั้น ส่วนโยเกิร์ตไปเดินแบบ พีเคเผยว่าฝ่ายหญิงบนเวทีถูกใจมาก เหมือนดังเจอรักแรก จึงอยากทำความรู้จักให้คนไปขอเบอร์ให้ แต่ไม่กล้าโทร จนวันหนึ่งได้ไปเป็นพิธีกร แล้วเจอกับน้าแน็ก จึงให้โทรหาโยเกิร์ตให้ แล้วต้องพบกับความผิดหวัง เพราะตอนนั้นฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้ว จึงตอบปฏิเสธ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เจอกันตามงานต่างๆ และคงสถานะเป็นพี่น้องกันต่อมาโดยตลอด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น พีเคได้ทำหน้าที่เป็นพี่ชายที่แสนดี และเฝ้ารอเวลาโดยตลอด เจ้าตัวเคยเผยว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนั้นคือรอ ก็รออยู่ 6 เดือนคอยเป็นเพื่อนที่ปรึกษา แต่ในใจเหมือนเป็นเสือที่ซุ่มอยู่ รอดูเมื่อไหร่เขาจะเลิก จะพัง วันหนึ่งเขาเลิกกับแฟนแล้วเราถึงเข้าไป จนวันหนึ่งมาถึงวันที่รู้ว่าอีกฝ่ายได้โสดแล้ว จึงได้เริ่มเดินหน้าทำคะแนนจีบทันที โดยความมุ่งมั่นที่จะจีบนั้น ชอบใส่ใจและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทำให้โยเกิร์ตเริ่มความประทับใจ ถึงแม้ว่าในช่วงนั้นจะมีหลายฝ่ายออกมาบอกให้โยเกิร์ตไม่ให้ไปยุ่งกับพีเค แต่เจ้าตัวก็เชื่อมั่นและจะตัดสินใจเรื่องความรักด้วยตนเอง สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้คบหากัน สถานะแฟนในช่วงที่ทั้งคู่เริ่มคบหากัน โยเกิร์ตจะเป็นผู้หญิงที่พีเคเฝ้ารอมาโดยตลอด แต่พีเคก็เคยเปิดเผยว่าเมื่อได้คบกันจริงๆ ในช่วงแรกคิดว่าอาจจะต้องเลิก เพราะตัวเองมีความเป็นผู้ชายสูง ส่วนโยเกิร์ตก็มีความเป็นส่วนตัวและหัวแข็ง แต่สุดท้ายต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากัน ทำให้กลายเป็นเติมเต็มซึ่งกันและกัน จนกระทั่งตัดสินใจแต่งงาน เริ่มต้นชีวิตคู่ ทั้งคู่ได้จดใบประกาศทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ 11 ตุลา 2562 ผ่านไป ฉลองครบ รอบขอแต่งงาน1 ปี ซึ่งตกกับวันที่ 15 ตุลาที่นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยก่อนหน้านี้หนุ่มพีเคเคยขอโยเกิร์ตแต่งงาน และที่มัลดีฟส์ในวันครบรอบขอวันแต่งงานที่นิวยอร์ก พีเคทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าสวมแหวนให้โยเกิร์ตอีกครั้ง ท่ามกลางเพื่อนสนิทที่ร่วมเป็นสักขีพยานเพียง 20 คนเท่านั้น ทั้งคู่จัดงานฉลองวิวาห์กันในวันเลขสวย 02/02 2002 หรือ 2 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมาพร้อมกับปล่อยภาพสวีทเวดดิ้งที่บินไปถ่ายถึงนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา มี background ที่เป็นสะพานบรุกลิน และเซ็นทรัลพาร์ค สวนสาธารณะเก๋ในมหานครนิวยอร์ก มีการเฉลิมฉลองฮันนีมูนที่ เมืองซานโตรินีประเทศกรีก ตามด้วยสาวโยเกิร์ตเคย ร้องขอ ข่าวลือโยงโลกสองใบประกาศแยกทาง กระทั่ง 29 กุมภาพันธ์ 2567 มีเพจดังแฉหนัก พิธีกรชายมีโลกสองใบ ชื่อของพีเคผุดขึ้น มายามาถูกโยงในโลกโซเชียลทันที ได้ในที่สุดท่ามกลางข่าวลือ 1 มีนา 2567 พีเคโยเกิร์ตก็ได้ออกมา ยอมรับตัวเองว่าได้ตัดสินใจเลิกกันแล้วเซ็นใบหย่าจบความสัมพันธ์ แต่เป็นการจบกันด้วยดี